เนื้อหาสปอยของมังงะวันพีชในตอนที่ 1104 มีชื่อตอนว่าขอบคุณนะพ่อ โดยที่จากเนื้อหาในตอนที่แล้วคุมะ เขานั้นได้บุกเข้ามาที่เอ็กเฮดเพื่อช่วยเหลือบอนนี่แล้วก็เตรียมจะต่อยหน้าแซทเทิลและในเนื้อหาในตอนนี้เราก็จะได้เห็นเอาแซทเทิลเนี่ยเขานั้นถูกคุมะนั้นต่อยเข้าไปเต็มๆจนมาทำให้ทุกคนที่อยู่ที่นั่นนั้นแปลกใจมากที่เห็นคุมะนั้นทำแบบนั้น ส่วนสภาพของแซทเทิลหลังจากที่ถูกคุมะนั้นโจมตีด้วยใบหน้าที่โกรธจัดแซทเทิลที่ถูกโจมตีนี้ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสและก็ได้สูญเสียแขนขาจากการโจมตีคุมะซึ่งในฉากนี้ก็น่าจะทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยสะใจกับเหตุการณ์ในครั้งนี้เพราะแซทเทิลเขานั้นคือต้นเหตุที่ทำให้ครอบครัวของคุมะต้องมาเจอเรื่องราวเลวร้ายทั้งหมดจนมาถึงเรื่องราวในปัจจุบัน ส่วนทางด้านคิสรุเขานั้นก็สามารถเคลื่อนไหวและก็ลุกขึ้นได้อีกครั้งคิสรุนั้นก็เลยเริ่มโจมตีกลุ่มหมวกฟางแต่ว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยพวกเขานั้นก็สามารถเคลื่อนไหวได้เพราะว่าแซทเทิลได้รับบาดเจ็บเราจึงได้เห็นว่ากลุ่มหมวกฟางพวกเขานั้นเริ่มตอบโต้ฝ่ายทหารเรือเหมือนกันส่วนฝ่ายทหารเรือที่อยู่ด้านนอกในตอนนี้พวกเขานั้นกำลังเตรียมการจะทำลายเกาะเอ็กเฮดแต่ว่าในหน้าสุดท้ายเรื่องที่มันน่าตกใจเนี่ยนั่นคือแซทเทิลที่สูญเสียแขนขาไปเขานั้นกำลังฟื้นฟูร่างกายและแขนขาของเขามันก็กำลังกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้ง และหลังจากนั้นเนื้อหานั้นก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าอาทิตย์หน้าวันพีชไม่งดนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดของสปอยที่ได้มีการหลุดมาในตอนนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ